สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ในเรื่องของความรักและก็โชคลาภในวันวาเลนไทน์นะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งหมด 3 ลัคนาราศีค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ลัคนาราศีแรกนะคะก็คือลัคนาราศีมังกรนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะในวันนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีอะไรดีๆ มากมายเลยนะคะ มีแต่ดวงดาวเด่นๆดีๆนะคะ มาโคจรสัมพันธ์กับลัคนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระเสาร์นะคะ ที่กุมที่ลัคนาของท่านตรงจุดนี้นะคะ ดาวพระพุธนะคะ เมื่อเดินเข้ามาร่วมกับดาวพระเสาร์เช่นนี้นะคะ ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่เงียบขรึมไม่ทำตัวแบบเป็นคน ไม่พูดไม่เจรจา เมื่อดาวพระพุธเข้ามาก็ทำให้ท่านนะคะ มีการพูดคุยมีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมานะคะทำให้ชีวิตของท่านนะคะ มีความกระชุ่มกระชวยขึ้นมานั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ จุดเด่นๆอีกจุดหนึ่งก็คือตรงจุดพบคู่ครองคนรักของท่านนะคะ มีดาวพระจันทร์นะคะ โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ทำให้ท่านตรงจุดนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าท่านกระชุ่มกระชวย มีความรู้สึกว่าท่านพูดจาไพเราะเพราะพริ้งขึ้น จากที่คนไม่ค่อยพูดนะคะทำตัวเป็นคนแบบขรึมนะคะทำตัวนิ่งๆไม่สนใจกับอะไรก็ทำให้ท่านนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในตัวเองขึ้นในวันนี้ค่ะ รู้จักพูดแบบหวานๆกับเขาก็เป็นนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรในวันนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ และบางท่านนะคะ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีเกณฑ์เลิกกับคนเก่าไปแล้วมีปัญหาความรักกับคนเก่า ช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีความรักใหม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ในวันนี้นะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้โชคได้ลาภในเรื่องของความรักความผูกพันและมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านนะคะ ให้มีสติและก็พิจารณาตรงจุดนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยค่ะ แต่โดยรวมๆนะคะ ดวงดาวบ่งบอกเช่นนั้นนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในวันนี้นะคะ ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าท่านนะคะอาจจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่โสดก็จะมีความรักใหม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะ ความรักที่ท่านไม่สามารถจะเปิดเผยได้ ก็อาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาตรงจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ และชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในวันนี้ก็มีเกณฑ์นะคะ ได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดคิดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ประสบกับความรักที่มั่นคง ประสบกับความรักที่ใช่สำหรับท่านนะคะ และก็ขอให้ได้โชคได้ลาภอย่างเนืองนองเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาลัคนาราศีมังกรมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีกุมค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในวันนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมนะคะความรักสดชื่นมากๆเลยนะคะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนช่วยให้คำปรึกษานะคะได้หมดทุกอย่างเลยนะคะความรักของท่านในวันนี้นะคะให้โชคให้ลาภแก่ท่านเป็นอย่างมากๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะถ้าท่านใดยังโสดอยู่นะคะในวันนี้นะคะท่านก็มีเกณฑ์จะเจอความรักใหม่เข้ามาเช่นเดียวนะคะก็อาจจะเจอคนที่ใช่เข้ามาค่ะคนที่เข้ามานะคะจะเป็นเพื่อนนะคะคอยเกื้อกูลท่านนะคะให้คำปรึกษาแก่ท่านได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งพี่ได้ในเวลาเดียวกันเลยนะคะนี่คือลักษณะของคนที่เข้ามาในช่วงของวันนี้นะคะและอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมค่ะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภนะคะไม่ว่าท่านจะพูดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองท่านพูดอะไรก็จะได้โชคได้ลาภเข้ามารวมถึงนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องที่อยู่อาศัยของท่านนะคะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ในวันนี้นะคะอาจจะมีอะไรขลุกขลักขลุกขลักบ้างนะคะก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อ ดวงชะตาของท่านแต่อย่างใดนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะการพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะจากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะในวันนี้นะคะในเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะโดดเด่นมากๆเลยนะคะท่านจะได้คนรักที่เข้ามาช่วยเหลือท่านในเรื่องของการงานการเงินและก็รวมไปถึงนะเป็นเพื่อนคอยปรึกษาแก่ท่านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาท่านใดนะคะที่เป็นตัวแทนนายหน้าในวันนี้นะคะก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะท่านก็จะมีโชคมีลาภอย่างเนืองนองมากๆเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะรวมถึงการเงินด้วยนะคะมีโชคมีลาภอย่างพรั่งพรูเข้ามานะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องการเงินการงานและความรักนะคะ ลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีมีนนะคะจะเห็นได้ว่านะคะในวันนี้ในภพปุตตะของท่านมีดาวพระจันทร์โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เล็งไปที่ดาวเกี่ยวกับคู่ครองของท่านนะคะแสดงว่าในวันนี้นะคะต่างคนต่างก็มีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะในวันนี้นะคะท่านจะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากคนรักของท่านนะคะคนรักของท่านอาจจะให้สิ่งที่ท่านชอบใจ หรือประทับใจก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานโชคลาภของท่านนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะ ก็จะได้มีความใกล้เคียงมากกว่านะคะ ถึงแม้นะคะในวันนี้ท่านจะมีเกณฑ์นะคะ ได้โชคได้ลาภจากคนรักของท่าน และรวมไปถึงการเงินของท่านก็มีเกณฑ์ไปเด่นไปดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีการเสียเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของฟุ่มเฟือยของสวยๆงามๆก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้กระทบสำหรับชาวลัคนาราศีมีนมากเท่าไรนักนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีมีนในวันนี้นะคะ ความรักสดชื่นค่ะช่วยกันนะคะ หาผลประโยชน์เข้ามาช่วยกันนะคะ หารายได้เข้ามารวมไปถึงในวันนี้นะคะ ท่านก็อาจจะมีเกณฑ์จะได้ของที่ถูกใจจากคนรักของท่านก็เป็นไปได้ค่ะ การเงินก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ประสบกับความรักที่มั่นคง ประสบกับความรักที่ดีๆนะคะ แล้วก็การเงินพลั่งพลูมารวมไปถึงโชคลาภด้วยนะคะ จากการพยากรณ์นะคะ ทั้งหมด3ลัคนาราศีนะคะ ในวันวาเลนไทน์นี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะทั้งหมด3ลัคนาราศีนะคะ ก็มักจะมีความรักที่โดดเด่นนะคะ ดีพอสมควรนะคะ รวมไปถึงโชคลาภค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ